อย่างผมยังไม่เคยใช้ ผมก็ใช้
อืม
หนึ่งขวดต่อหนึ่งซอง ต่อน้ำพันลิตรตลอดมาเลย
อืม
อย่างเจ๊บอกว่าพอมันเริ่มแตกใบอ่อนให้ให้เพิ่มเป็น
อ่าอ่าใช่
สองซอง กับหนึ่งขวด ตอนนี้ผมก็ใช้เพราะมันมันไม่คู่กัน
อ๋อ
ถ้าเราใช้สองซองเดี๋ยวไอ้นี่มันเหลือ
มันเหลือเยอะ
อ๋อ จะเหลือใช่ไหม
<laughs> เพราะก็ถ้าว่าเจี๊ยบบอกว่าไอ้นี่สองขวดไอ้นี่สองซองผมก็จะใช้
จะใช้เลย
แต่ตอนนี้มันบอกไอ้นี่สองซองไอ้นี่ขวดหนึ่ง
อา
อ่างั้นสองขวดสองซอง
แล้วเราซื้อมาคู่
สองขวด
ใช่ไหม
เราซื้อมาคู่
<chuckles>
เออ
โอ๊ย
แล้วตอนนี้พอเราใช้ไปอย่างงี้ปั๊บไอ้นี่มันจะเหลือ ผมก็เลย
อ๋อ
สรุปแล้วใช้ยังไงก็ได้ผลนะ
ก็ได้ผลนะผมว่าได้ผลได้ผล
อา
ค่ะ
ได้ผลมากทีเดียว
ถามถามผู้ใหญ่ต้นที่ว่าไว้เป็นร้อยลูกอ่ะเคยไว้อย่างนี้มาก่อนไหม
ไม่เคยครับ ผมเห็นมันโตครับ
อ๋อมันโต
ผมเห็นว่ามันสมบูรณ์
อืม
เออครับ
คือเพื่อนผมมันใช้ก่อนก็ทุเรียนมันอ่ะ
ครับ
มันมาดูที่สวนแล้วมันบอกว่า มันถามผมว่าใช้คู่หูเปล่าผมบอกว่าใช้ มันแล้วก็เลยแกล้งถามมันมึงรู้ได้ไงว่าเราใช้
อือฮึ
มันบอกว่าขั้วมันโต
อ
อ๋อื
ม
การใช้คู่หูแล้วขั้วมันจะโตกว่า
ครับ
อืม
สวยขั้วทุเรียนสารอ่ะ ผมก็ทำสารนะแต่ทุเรียนสารอ่ะโดยมากขั้วจะสั้นๆเห็นของผมไหม
อืม
อ๋อ
ขั้วยาวเหมือน
ขั้วยาว
อ๋ออันนี้อันนี้อันนี้แตก
อ่า
ใช่ค่ะ
ต่างเลย
แตกต่างครับ
อ
อ๋อเนี่ยืเนี่ยเนี่ย
ม
เพราะขั้วยาวขั้วใหญ่เหมือนกับธรรมชาติเลย
ครับ อืมอืม
คือการโตของลูกก็จะเสมอกันใช่ไหมคะ
เสมอครับเสมอ
ครับ
หมายถึงว่าผู้ใหญ่ไว้เยอะ แต่มันก็โตเท่า ๆกันอยู่
ใช่ครับมันก็โต
คือมันก็ไม่ได้ว่ามีแบบ เอ่อ โตไม่กี่ลูก หรืออะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะไม่อ๋อ
ใช่ครับใช่ครับ
ก็คือเสมอ
มันเสมอเสมอ
ๆ กัน